จะมีเคสลักษณะที่แบบว่าส่งรูป before กับ after มาให้หมอดู แล้วก็เทียบกันกลายเป็นว่าก่อนฉีดดูสวยกว่า อย่างที่บอกนะหมอมองคนไข้เป็นเพื่อนหมอหมอรู้สึกว่าเฮ้ยฉีดฟิลเลอร์แล้วมันต้องดูดีขึ้น แล้วหมอเป็นคนแบบวิจารณ์แบบตรงๆเนาะถ้าส่งรูปมาแบบนี้หมอก็พูดตรงๆว่าเฮ้ยก่อนฉีดดูดีกว่านะ แต่หมอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฉีดแล้วมันดูแย่กว่าเดิม ฉะนั้นเรื่องที่หมอเคยไลฟ์ไปแล้วเรื่อง overfill syndrome คือการฉีดฟิลเลอร์ที่มันล้นเกินไป พยายามจะอัดเกินไป หรือเราไปเจอแบบบุฟเฟ่เราพยายามจะรู้สึกว่าเราต้องใช้ฟิลเลอร์ให้คุ้มกับที่เขาให้มา อันนี้มันเสี่ยงแล้วผลเสียมันเกิดกับเรา คือคนฉีดเขามีแต่ได้กับได้ได้เงินเราไปแล้วอะแต่ไอการที่เราแบบรับฟิลเลอร์มาเยอะๆหลายซีซีแล้วมันไม่เหมาะสมกับหน้าเรา สุดท้ายมันเป็นผลเสีย 1 คือหน้าเราดูแย่กว่าเดิม 2 คือเราต้องมาเสียเงินสลายอีก เวลาจะฉีดฟิลเลอร์เราไม่ได้ดูที่บุฟเฟ่เราไม่ได้ดูที่ราคา เราต้องคุยกับหมอหนึ่งเลยเรากังวลอะไร อย่างเช่นเรากังวลใต้ตากับร่องแก้มเงี้ย เราก็ต้องส่งรูปให้หมอเขาดูอะอย่างของพูดถึงที่นี่นะ หมอก็จะมีระบบในการส่งรูปมาก่อน ส่งรูปเสร็จปุ๊บหมอก็จะวิเคราะห์ไปคร่าวๆโดยที่ยังไม่ได้ตรวจโครงหน้า แต่สังเกตใน inbox หมอจะบอกทุกเคสว่าถ้าเคสไหนดูยากจริงๆจากรูปเนี่ยหมอจะบอกเลยว่าให้นัดวันมาตรวจก่อน จะได้บอกตรงๆว่าเฮ้ยตกลงยังไง